ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนชั่นทันโลกเราก็ตามประเด็นของการประชุมสองสภาจีนมาหลายเรื่องหลายมิติเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งตั้งตำแหน่งสำคัญทางการเมืองหรือนโยบายต่างๆ
ใช่ค่ะ อืม
แต่วันนี้คุณชิปจิตนิยมจะชวนมาตั้งคำถามกันนิดนึงว่าเอ๊ะทำไมคนไทยเราถึงควรจะจับจ้องหรือว่าให้ความสำคัญกับประเด็นที่เกิดขึ้นจากการประชุมสองสภาครั้งนี้
ค่ะ
มีประเด็นอะไรบ้างที่คนไทยไม่ควรมองข้ามไปติดตามกับคุณชิปจิตนิยมค่ะ
การประชุมสมัชชาของจีนสองสภาเนี่ยนะครับ บางคนอาจจะถามว่าทำไมต้องไปเรียนรู้ลึกขนาดนั้น ต้องไปศึกษาเกาะติด โอ้โหเรื่องเป็นเรื่องภายในของจีนหรือเปล่า แต่ว่าในมุมมองของอาจารย์เนี่ยสิ่งที่มีการประชุมสองสองสภาของจีนเนี่ยนะครับ ไทยเราควรจะเรียนรู้หรือว่าน่าจะเอาประโยชน์อะไรจากการประชุมมาใช้กับประเทศไทยยังไง
อันแรกเลยจีนนะกลายเป็นเศรษฐกิจใหญ่ของโลกนะปีที่แล้วก็ประกาศออกมา
ใช่ครับ
สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี โลก
อืม
นะครับปีนี้ผมคิดว่าถ้าณสิ้นปีนะ
ครับ
เราอาจจะเห็นสัดส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วดังนั้นโมเมนตัมของเศรษฐกิจจีนหรืออิทธิพลของเศรษฐกิจจีน
ครับ
นะในเวทีโลกเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นนะการที่เรารู้ความเคลื่อนไหวของนโยบายทิศทางที่เขาจะเดินหน้าไปนะครับผ่านการประชุมสองสภาเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ
ครับ ครับ
เพราะการประชุมสองสภาของจีนเนี่ยมันจะเป็นการพูดคุยไม่ใช่แต่สิ่งที่เขาทำมาในช่วงที่ผ่านมาแต่พูดต่อไปถึงว่าแล้วปีอนาคตของเขา
อ่า ครับ ใช่
นะเขาจะทำยังไง นะการที่เรารู้เนี่ยก็ทำให้เราเตรียมตัวได้ง่ายได้เร็วขึ้น
ครับ
ยิ่งเราอยู่ใกล้เนี่ย
อืม
นะครับขนาดสหรัฐอเมริกาเขาอยู่ไกลขนาดนั้นเขายังมองแบบนี้
ใช่ อ๋อใช่
แล้วเราอยู่ใกล้เรามีความได้เปรียบในมิติเชิงของโลจิสติก
ครับ อืม
นะที่มีต่อการค้าระหว่างประเทศเนี่ย
ครับ
เราต้องให้ความสำคัญนะกับจีนแล้วก็ภูมิภาคแถบนี้ให้เพิ่มสูงขึ้น
ประเด็นใหญ่เรื่องหนึ่งซึ่งเขาบอกว่าเป็นสี่ภารกิจในการประชุมครั้งนี้ก็คือเรื่องของความพยายามในการที่จะดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติแต่ขณะเดียวกันสื่อตะวันตกเองก็มองว่าจีนก็พยายามที่จะออกมาตรการหรือว่าการเข้าไปมีบทบาทแทรกแซงเรื่องของการลงทุนในภาคเอกชนมากขึ้นข้อเท็จจริงเรื่องนี้เป็นไงครับอาจารย์
จีนในช่วงสองปีหลังเนี่ยนะ
ครับ
ช่วงที่เกิดวิกฤตโดยเฉพาะยิ่งปีที่แล้ว
ครับ
นะเราเห็นเรื่องของวิกฤตโควิดในเซี่ยงไฮ้และก็หัวเมืองสำคัญในประเทศจีนเนี่ย
อืม
สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่ามันทำให้ธุรกิจต่างชาติจำนวนมากไม่ค่อยสบายใจ
ครับ อืม
นะธุรกิจต่างชาติหลายรายเนี่ยถึงขนาดออกมาประกาศเลยบอกโอ้ยถ้าขืนเป็นอย่างนี้ต่อไป
ครับ
ผมไม่เอาละผมจะถอนการลงทุนนะจากประเทศจีน เราก็เห็นรัฐบาลจีนโดยรัฐบาลกลางส่งสัญญาณนะกระตุ้นให้รัฐบาลท้องถิ่น
ครับ
นะหารือพูดคุย
ครับ
นะครับกับธุรกิจต่างชาติที่อยู่ในพื้นที่อย่างในเซี่ยงไฮ้เนี่ย
ครับ
มีการพูดคุยระหว่างหอการค้าต่างๆกับผู้แทนของไม่ว่าจะเป็นเซี่ยงไฮ้อินเวสซึ่งดูแลเรื่องการลงทุนในเซี่ยงไฮ้หรือแม้กระทั่งเรื่องภาคการต่างประเทศหน่วยงานต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเขามาพูดคุยกับผู้แทนของหอการค้าของต่างชาติที่อยู่ในเซี่ยงไฮ้
ครับ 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 ครับ
ลักษณะเดียวกันทำขึ้นในหลายหัวเมืองในประเทศจีน แล้วเขาไม่ใช่แค่ฟังอย่างเดียวนะเขาเอาไปแก้ไขปัญหาบางทีระหว่างที่มีการหารือเนี่ย
ครับ
บางทีเขารับปากเลยว่าเรื่องนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการเลย
ครับ
มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมขอให้ไปดำเนินการเรื่องนี้ ปรากฏว่าผ่านไปไม่กี่เดือนนะ จีนนะในภาพรวมแก้ไขปัญหาต่างๆ
อืม
ตามที่กิจการต่างชาติ
ครับ
นะเรียกร้องเอาไว้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นจากเดิมเนี่ยภาพที่เราบอกว่าโอ้ยเขากดดันอยากจะถอนการลงทุนจากจีน
ครับ
วันนี้ไม่ค่อยมีครับ
อ๋อ ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นรูปแบบของการกระจายการลงทุน
ครับ
เหตุผลก็เพราะว่าเรื่องสงครามการค้าสงครามเทคโนโลยีที่กดดัน
อืม ใช่
นะถ้าเกิดอยู่ในเมืองจีนแล้วอาจจะทำให้การค้าขายกับประเทศลูกค้าเดิม
ครับ
อาจจะติดปัญหาในบางเรื่องเขาก็กระจายการลงทุนแล้วก็ความเสี่ยงทางธุรกิจมาอยู่ในหลายๆประเทศในอาเซียน
ครับ
นะนี่ก็เป็นตัวอย่างเราเห็นต่างชาติ
ครับ
นะครับกลัวว่ารัฐบาลจีนจะมากดดัน
ครับ
นะหรือแม้กระทั่งเราเห็นรัฐบาลจีนปรับทิศทางนโยบายของการเข้าไปร่วมถือหุ้น
อา อันนี้สำคัญครับ
นะครับ ในกิจการเอกชน
เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้น
ครับ
แต่สิ่งที่จีนอยากทำและอยากแสดงให้โลกเห็นก็คือว่าเฮ้ยรัฐบาลจีนเนี่ยเป็นมืออาชีพนะ
ครับ อืม
นะไม่ได้ใช้กฎหมายไปบีบบังคับกิจการต่างๆแต่ใช้กลไกทางด้านธุรกิจนี่แหละนะครับในการเข้าไปมีส่วนร่วมในการบริหารงาน
ครับ
จากเดิมที่ปล่อยให้เอกชนร่วมทุนกันแล้วก็เกิดปัญหาต้องมาจัดระเบียบอย่างข่าวในช่วง
ครับ อืม
สองสาม ปีที่ผ่านมา
ใช่ๆๆ
แล้วก็เกิดเป็นวิกฤตใหญ่
ครับ
นะครับจีนบอกไม่เอาเอางี้งั้นรัฐวิสาหกิจจีนน่ะในธุรกิจที่เกี่ยวข้องคุณก็ไปลงทุน
อืม
นะในกิจการเป้าหมายเช่นกิจการด้านเทคโนโลยีเป็นกิจการเป้าหมายก็อาจจะเข้าไปร่วมทุนสักห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็แล้วแต่กรณีนะครับเข้าไปร่วมทุนแล้วระบบก็คือคุณก็มีผู้แทนเข้าไปนั่งอยู่ในกรรมการบริหาร
อืม
นะของบริษัทต่างๆเหล่านั้น
ครับ
คือมีอะไรเนี่ยก็ว่าง่ายกระตุก
อือฮึ
นะกันให้ข้อคิดเห็นกันหรือรับรู้คือคนถ้ามันอยู่ใกล้ชิดกันมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
ครับ อืม
นะอย่างน้อยมีอะไรมันก็ไปในทิศทางเดียวกัน
ใช่ครับ
ได้ได้อย่างเหมาะสม
ครับ
นะครับบางครั้งเขาบอกว่าความผิดมันไม่ได้ความผิดพลาดมันไม่ได้เกิดขึ้น
อือฮึ
นะจากภาคเอกชนหรอกแต่เพราะบางทีภาคเอกชนเราก็คิดอย่างเอกชน
ครับ
นะไม่ทันได้มองว่าทิศทางนโยบายหรือมิติความมีเสถียรภาพ
อือฮึ
ในมุมมองของภาครัฐ
ครับ
นะมันสูงระดับไหนนะพอตัดสินใจจากพื้นฐานในด้านธุรกิจอย่างเดียว
ครับ
มันก็ทำให้มันเหวี่ยงไปด้านหนึ่งในมิติเรื่องการความเจริญการพัฒนาหรือความพยายามในการสร้างผลกำไร
อืม ครับ
จนลืมมิติ
ใช่
เรื่องของความมีเสถียรภาพ
ครับ
เขาบอกลักษณะแบบนี้นะก็จะทำให้ผมคิดว่าภาพของจีนในเวทีโลกนะครับมันมันดีขึ้นนะก็จะทำให้ธุรกิจต่างชาติที่เข้ามาลงทุนในเมืองจีนเนี่ย
ครับ
รู้สึกสบายใจขึ้นด้วย
พอพูดถึงประเด็นนี้เราก็อาจจะนึกถึงกรณีของแจ็คหม่าอย่างนี้เป็นต้น อาจารย์คิดว่าการปรามของจีนเนี่ยมันสื่อเห็นว่าบริษัทใหญ่ๆในจีนกำลังออกนอกลู่นอกทางที่จีนเขาตั้งเป้าตั้งกรอบไปหรือเปล่าครับอาจารย์
กรณีของอาลีบาบาของของแจ็คหม่านี่อาจจะเป็นกรณีกรณีเฉพาะ
ครับ
กรณีพิเศษซึ่งมันไปไปเชื่อมโยงกับสิ่งที่ท่านไปกล่าวปราศัย
ครับ
หรือหรือไปทำอะไรไว้แต่ในภาพใหญ่ของธุรกิจก็คือผมเชื่อมั่นว่าจีนยังคงต้องพึ่งพาธุรกิจพวกไฮเทคทั้งหลาย big tech ทั้งหลายอยู่ต่อไปนะครับเพียงแต่ว่า
ใช่ ครับ
จีนอยากเห็นการเติบโตลักษณะแบบนี้มัน พัฒนาควบคู่ไปกับความมั่นคง
ครับ
นะของชาติและก็มิติอื่นๆโดยรวม ไม่ส่งผลกระทบต่อธุรกิจเดิมหรือธุรกิจอื่นๆที่มีอยู่ในจีนนะทุกคนก็จะได้เติบโตไปร่วมกันเหมือนกับแคมเปญ
ครับ ใช่
ท่านสีจิ้นผิงใช่ไหมความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันไม่งั้น Big Tech โตไปคนเดียว
ครับ
นะคนอื่นได้รับผลกระทบก็ไม่ได้รวยด้วยไม่ได้รวยด้วยกัน
ใช่ใช่ครับ ปิดท้ายด้วยคือเราต้องลงเรือลำเดียวกันด้วย
นะ ถูกครับนะจีนอยากเห็นภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนของเขาหรือแม้กระทั่งประเทศที่เป็นพันธมิตรกับเขาเติบโตไปด้วยกัน
ครับ